ชมพู่ อารยาเคลียร์ดราม่าหลังโดนติ่งปมดุน้องพายุ จากเรื่องราวน่ารักน่าเอ็นดูของคุณแม่คุณลูกกลายเป็นดราม่าไปซะงั้นค่ะ หลังจากที่คุณแม่สายแฟร์อย่างชมพู่ อารยากำลังคลั่งไคล้เจ้าลาบูบู และกำลังแกะกล่องล็อตใหม่ด้วยตัวเอง อย่างตั้งอกตั้งใจแบบสุดๆ แต่ลูกชายอย่างน้องพายุก็ดันซน และก็เผลอทำกล่องตุ๊กตาตก โดนคุณแม่ดุเข้าไปเต็มเปา แถมยังมีช็อตที่สายฟ้าพายุนั้นเข้ามาร่วมเฟรมส่งเสียงเจี๊ยวจ๊าว ซึ่งก็ทำให้แม่ชมนั้นก็ต้องดุรอบสองทำเอาลูกๆเนี่ยถึงกับรีบวิ่งออกจากตรงนั้นไปโดยเร็วทันที ซึ่งกลับกลายเป็นดราม่าเมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งนั้นเข้าไปคอมเมนต์ว่า ตุ๊กตาน่ารักแต่ไร้ความรู้สึก พี่ยุมีความรู้สึกและก็น่ารักกว่าตุ๊กตาครับ ล่าสุดแม่ชมนั้นก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้แบบสั้นๆเอาไว้ว่า เรื่องดราม่าดุสายฟ้าพายุปกติเราวีนแรงกว่านี้อีกค่ะ ตอนอยู่บ้านพูดดีๆ 4-5 ครั้งยังไม่ดี แต่ก็แล้วแต่สไตล์แล้วแต่บ้านนะ แต่ปกติพูดดีๆแหละ เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าเด็กในวัยนี้กำลังซนและกำลังเรียนรู้ค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ